ไม่อยากรู้อะไรแล้ว เรื่องผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็คือถ้าไม่บอกก็ไม่เป็นไร อ้าว จะเดินหนีกันใช่ไหม คุยไม่รู้เรื่องเลยใช่ปะ เออ ดี
เมื่อพูดถึงคำว่า รส คุณนึกถึงรสอะไร
บอกเขาไปดิ รสหวานค่ะ
รสหวานครับ
เฮ้ย แม่
Olo pipila fila lela denawa sudata sude nango. Olo nela.
แล้วก็ลดให้หน่อย
แล้วก็ลดให้หน่อย
www lodhainoi.com ที่นี่มีแต่คำว่าลด